กิจกรรมแรกของโครงการติวเข้มฑูตอารยสถาปัตย์เริ่มต้นจากการทำเวิร์กช็อปเพื่อศึกษาเรียนรู้ชีวิตของผู้พิการทางสายตาและทางการเคลื่อนไหวครับ กิจกรรมนี้มีคณาจารย์จากคณะสถาปัตย์หลายสถาบันนะครับทั้งจุฬาธรรมศาสตร์วิทยาลัยราชสุดามหาวิทยาลัยมหิดลเป็นผู้ดำเนินการติวเข้มครับ ด้วยการจำลองสถานการณ์โดยการใช้ผ้าปิดตาน้องๆฑูตอารยสถาปัตย์แล้วให้ทดลองเดินดูนะครับโดยที่มีผ้าปิดตาไว้ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับพาเดินดูเพื่อจะได้เรียนรู้ว่าคนตาบอดเขาจะมีชีวิตที่ยากลำบากขนาดไหนและจะได้รู้ว่าผู้พิการทางสายตานั้นเขาต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างครับ
มันมืดมากเลยพี่ปูเป้แบบว่าคือเหมือนแบบเราไม่รู้จะไปทางไหนคือชีวิตนี่ฝากไว้กับคนนำทางเลยอะ
ลำบากค่ะ อยากกลับมาเป็นแบบปกติมากเลย
น้องๆฑูตอารยสถาปัตย์ของเราก็ลงมาถึง ชั้นสองแล้วครับ ตรงนั้นครับ
สุดยอดมากแต่มืดมาก <laughs> มองอะไรไม่เห็นเลย
เห็นไหมฮะ
เข้าใจนะครับ
แล้วมีก็มีผู้ช่วยมานะฮะนี่น้องน้องน้องนะ
น้อง ค่ะ
เป็นไงบ้างวันนี้พานัดลงมาจากชั้นสี่
ค่ะ ก็โอเคทุลักทุเลหน่อยค่ะ
มีเป็นไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้สมาธิทุกอย่างอยู่ที่เสียงกับสัมผัส
อ๋อนี่ฮะ
ก็งานนะคะเวลานำวีใช่ไหมคะรู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึกถึงว่าเออเขาลำบากมากครับเราคือแบบถ้าไม่มีแบบเขาก็ต้องแบบใช้ชีวิตคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ
ก็ <laughs> รู้สึกลำบากมากเลยค่ะแล้วก็กลัว
เห็นไหมแล้วคนที่เขามองไม่เห็นเนี่ยเขาใช้ชีวิตลำบากมากเลยนะ
ก็หุยเมื่อกี้หนูเกือบตกบันไดค่ะเพราะว่าเหมือนมันมองไม่เห็นเลยแล้วมันต้องแบบใช้สัมผัสทุกอย่างหนูก็พยายามแบบเอาเท้าแต่แต่ดูมันเป็นขั้นหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องระวังตัวสูง
ใช่ค่ะแล้วก็ฝากชีวิตด้วยกับพี่คนข้างๆพี่ฝ้าย
เพราะฉะนั้นทางลาดหรือว่าไอ้ไอ้ไอ้เครื่องมือนำเนี่ยตัวไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไม่แดงว่าจำเป็นมากขนาดมากับกฤษณะนะยังรู้สึกเลยว่าเออเราจะสะดุดตรงไหนไหมน้องเขานั่งรถรถวินแชร์ใช่ไหม
ค่ะ
เรายังเออเราน่าจะปลอดภัยสูงอยู่แล้วแต่เรายังมีความกลัวไงกฤษณะกลัวว่าเอ๊ะเราจะสะดุดอะไรหรือเปล่าพื้นลิฟต์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะใช่
สิ่งอำนวยความสะดวกหรืออารยสถาปัตย์เนี่ยจำเป็นมากๆเลยนะคะพี่อ๋อยเพราะว่าขนาดมี่มีผู้นำทางที่ดีอย่างทรายแล้วนะคะ จริงๆทรายนำทางดีจริงๆเรายังรู้สึกถึงความลำบากเลยค่ะแล้วก็เพื่อให้เป็นไปตามคอนเซปต์นะคะของ การรณรงค์เนี่ยเพื่อการใช้ชีวิตอิสระใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่ออารยสถาปัตย์เนี่ยสำคัญมากจริงๆค่ะ
ต้องใช้ความอดทนที่ค่อนข้างสูงมากค่ะ เพราะว่าบางทีอย่างเงี้ยคือเราเดินเราเรารีบอย่างเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเขาช้าเราก็แบบหงุดหงิด คือมาทำจริงๆถึงจะรู้ว่าต้องใจเย็นจริงๆค่ะแล้วคือเราต้องเข้าใจทุกทุกวิถีก้าวของเขาเพราะเขามองไม่เห็นเหมือนเรา เราอยากจะไปเร็วแต่เขาไปเร็วไม่ได้อย่างเงี้ยคือเราต้องเข้าใจว่าเราต้องคอยมองเขาตลอดทุกฝีก้าวว่าตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะน้องหนูหมิง
ก็ลำบากในการเดินกังวลขาตลอดเลยว่าจะชนอะไรไหมอะค่ะ
โหลำบากมากเลยค่ะ <laughs> เห็นแล้วแบบสงสารเขาเราต้องใช้ความอดทนแล้วก็ต้องใจเย็นนะคะ
เป็นไงบ้างครับท่านทูตครับวันนี้มาร่วมนะติวเข้มฑูตอารยสถาปัตย์ภาคปฏิบัตินะครับ
ค่ะมาภาคสนามเนี่ยนะคะจะรู้เลยว่าความยากลำบากของผู้พิการทางสายตาเนี่ยจะต้องได้รับการเอาใจใส่ด้วยหัวใจจริงๆตั้งแต่ผู้นำทางนะถ้าผู้นำทางสุภาพผู้นำทาง ห่วงใยดูแลดีๆเนี่ยเราจะรู้สึก ปลอดภัยขนาดผู้นำทางดีๆเรายังรู้สึกกลัวเลยว่าเอ๊ะในสภาพที่เราไม่พร้อมเลยเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นอารยสถาปัตย์เนี่ยจำเป็นมากไม่ว่าจะทางลาดนะคะหรือว่าเอ่อเอ่อที่จับนะคะหรือว่า อุปกรณ์ช่วยในการเดินนี่เฉพาะพิการทางสายตานะพี่แดงคิดว่าสังคมเนี่ยถ้าเจอสังคมที่แบบประเภทที่ มิจฉาชีพอะ จะเข้ามาลักษณะจะมาช่วยเหลือแล้วก็เอาไปปลดทรัพย์หรือเอาไปลวนลามเงี้ยโอ้น่ากลัวมากเพราะเราช่วยตัวเองไม่ได้เลยนะคะอันนี้ก็ขอให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอ่ะได้นึกถึงหัวใจของผู้พิการทางสายตาให้มากกว่านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการไปติดต่อภาคราชการหรือรัฐวิสาหกิจ หรือว่าเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆสาธารณูปโภคอะไรอย่างเงี้ยนะคะการเดินทางพี่แดงคิดว่าจำเป็นและสำคัญมาก
แล้วนี้ได้มาเห็นน้องๆเยาวชนคนรุ่นใหม่ๆหนุ่มๆสาวๆมาเป็นฑูตอารยสถาปัตย์เนี่ย
ชื่นใจเป็นความหวัง ทูตกิตติมศักดิ์อารยสถาปัตย์เนี่ยแก่ที่สุดคือระเบียบรัฐเห็นน้องๆลูกๆหลานๆเข้ามาอุทิศตัวให้สังคมและชื่นใจค่ะนะคะก็ขอให้ทุกคนเจริญเจริญลูกนะคะมีคู่ที่ มีคู่ที่ดีนะผู้ชายก็ไม่เจ้าชู้ <laughs> รักครอบครัวนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกายสุขใจสมบูรณ์นะคะไม่มีใครอยากพิการสักคนแต่ถ้ามีแล้วเราต้องดูแลกลุ่มคนพิการให้ดีที่สุด
แต่ละคนก็ได้มาเรียนรู้ถึงความจำเป็นในการมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการทางสายตากันแล้วครับ กิจกรรมต่อไปทีมคณาจารย์อารยสถาปัตย์ก็ให้น้องๆฑูตอารยสถาปัตย์ได้ทดลองนั่งรถเข็นวีลแชร์กันดูบ้างครับ เพื่อจะได้รู้ว่าคนที่ใช้ชีวิตบนวีลแชร์ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุผู้พิการตำรวจทหารผ่านศึกหรือแม้แต่ผู้ป่วยพักฟื้นรวมถึงผู้หญิงท้องแก่และเด็กเล็กนั้น เมื่ออยู่บนรถเข็นวีลแชร์พวกเขาจะต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรบ้างฑูตอารยสถาปัตย์ของเราก็จะได้รู้ด้วยละครับว่าทำไมทางลาด ที่จอดรถและห้องน้ำสำหรับวีลแชร์ถึงสำคัญและจำเป็นมากสำหรับคนที่นั่งวีลแชร์ครับ
ตัวแทนนะคะที่ได้มาลองนั่งวีลแชร์ดูนะคะว่าเขารู้สึกยังไงกันบ้างพี่ไอซ์คะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ โอ้โฮ ลำบากมากเลยนะคะ คือมันค่อนข้างควบคุมรถเข็นเนี่ยลำบากมากจริง ๆ แล้วยิ่งแบบถ้าคนน้ำหนักตัว อยู่ที่น้ำหนักตัวด้วยเนาะ น้ำหนักตัวน้อยก็ควบคุมยากอีก น้ำหนักตัวมากก็ควบคุมยากอีกค่ะ ค่อนข้างลำบากมากจริง ๆ เข้าใจถึงปัญหาแล้วก็อุปสรรคในการเดินทาง เพราะฉะนั้นก็เราก็ต้องมาช่วยกันรณรงค์ในเรื่องของอารยสถาปัตย์มากขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อกี้นะคะเป็นแค่ทางลงค่ะเดี๋ยวเรามาดูทางขึ้นกันบ้างค่ะว่าเขาเป็นยังไงกันบ้างเอาพี่คนนี้ดีกว่าใกล้ๆสวัสดีค่ะพี่ท็อปใช่ไหมคะเป็นไงบ้างคะจากทางลงและทางขึ้นเมื่อกี้อันไหนยากกว่ากันคะ
ผม รู้สึกว่าขึ้นนะครับจะยากกว่าเหนื่อยมากครับ <chuckles> ต้องใช้อ่าต้องใช้อ่าแรงมากอะครับต้องคอยประคับประคองว่าจะไปทางซ้ายทางขวาอะไรอย่างเงี้ยครับค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่ง
ค่ะแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะพอได้ลงมาทำจริงๆแล้วเนี่ย
เอ่อรู้สึกอ่า รู้สึกว่าอ่าเขาคนที่อ่าเขาไม่สามารถที่จะเดินได้อะครับเขาลำบากครับ ไม่สามารถที่จะเดินได้แล้วก็ลำบากอ่าเราต้องช่วยเขาอะครับผม ครับ
ค่ะก็ตามที่เราเห็นนะคะว่าเราแค่มองเผินๆเนี่ยอาจจะมองว่าเขาสามารถช่วยตัวเองได้นะคะแต่ความจริงแล้วเนี่ยความลำบากเขาก็ยังมีอยู่ค่ะถึงจะมีอารยสถาปัตย์ช่วยขนาดนี้แล้วนะคะก็ยังไงก็อยากให้ทุกคนนะคะตระหนักถึงมากยิ่งขึ้นกว่านี้ค่ะ
อาจารย์ชุมเขตครับเป็นไงฮะวันนี้เวิร์กช็อปฑูตอารยสถาปัตย์ของเรา
ครับผม
ว่าด้วยภาคของวีลแชร์นะครับ
วันนี้ภาคปฏิบัตินะครับก็คือเราได้มาทดสอบทดลองจริงนะครับวัตถุประสงค์คือเพื่อให้น้องๆฑูตอารยสถาปัตย์เนี่ยได้รู้นะครับถึงความยากลำบากนะครับของคนพิการที่จะต้องดำรงชีวิตในสภาพแวดล้อมประจำวันนะครับซึ่งขอบอกไว้ก่อนว่าที่สสสเนี่ยนะเป็นทางลาดที่ดีกว่ามาตรฐานนะครับเรายังรู้สึกว่ามันเหนื่อยนะครับมันมันต้องใช้พลังเยอะเพราะฉะนั้นอยากให้นึกถึงนะครับคนที่เขาต้องใช้วีลแชร์อยู่ทั้งวันนะครับว่าจะเหนื่อยแค่ไหนนะครับ
อ๋อครับ
อันนี้ก็ สิ่งหนึ่งที่เราได้จากวันนี้คือเห็นทั้งตัวอย่างที่ดีแล้วก็ได้ลองฝึกปฏิบัติจริงด้วย
และทีมงานนี่ฮะอาจารย์หัวหน้าทีมยังต้องนั่งวีลแชร์นะครับ วันนี้คือแกล้งนั่งนะครับยังไม่ได้ต้องนั่งนะครับ <laughs> เพื่อเห็นว่า มันลำบากขนาดไหนทำไมต้องมีทางลาดทำไมต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวก
ถามนุ้งหนิงนะคะเมื่อกี้เห็นนุ้งหนิงแบบ
แรกเลยนะ
สาวน้อยมามาแบบ
สองรอบนะครับ
คนเดียวเลย
ค่ะก็ปวดแขนมากเลยค่ะ รู้เลยว่าคนที่ใช้วีลแชร์ลำบากขนาดไหน ขนาดเราเป็นคนปกติที่แบบลงวีลแชร์อย่างนี้นะคะ ก็ยังแบบ สุดๆเลย เขาต้องสุดๆมากกว่านี้อีกใช่
เป็นไงแบบความรู้สึกตอนนี้อยาก ช่วยเหลืออะไรอย่างงี้
ใช่ก็อยากให้ทุกๆที่ก็มีมาตรฐานที่มันดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ตูมค่ะเป็นไงบ้างเมื่อกี้ชายหนุ่ม
ก็ถือว่า
เหนื่อยไหมคะ
คือครั้งแรกครับ ปกติเห็นเออคนใช้วีลแชร์นี่ เออเมื่อกี้อาจารย์บอกว่านี่คือมาตรฐานแล้วใช่ไหมครับ ผมผม
ดีกว่าด้วย
ผมคิดว่ามันก็หนักเหมือนกันนะครับ เหนื่อยครับครับ
นี่นะครับเข้มข้นกับกิจกรรมติวเข้มฑูตอารยสถาปัตย์กันแล้วครับ และช่วงหน้าไปดูบรรยากาศการติวเข้มในห้องสัมมนาอารยสถาปัตย์โดยวิทยากรหลากหลายข้อมูล หลากมุมมอง และความคาดหวังในภารกิจต่อจากนี้ไปของฑูตอารยสถาปัตย์ครับ
ฑูตอารยสถาปัตย์เนี่ยเฉพาะชื่อนี้ก็อลังการเลย
บางคนบอกอ้าวเป็นหมอเป็นเบาหวานด้วยเหรอ เป็นหมอเป็นโรคได้ด้วยเหรอแกบอกว่าไม่ใช่แค่เป็นโรคนะตายก็ได้
เราแล้วมันจะแล้วมันดูดติดไปแล้วอุ้ยหูวูบไม่ได้ยินละทำยังไงเนี่ยเอามันติดไปตามเดิมดีที่มันไม่ติดไปกับรถไฟฟ้าเลยนะเนี่ย